บอยแบนด์ชื่อดังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ คงหนีไม่พ้นหนุ่มๆ วง บี ที เอส ล่าสุดหนุ่มๆ ได้ทยอยเปิดแอคเคาท์ Instagram ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกก็แห่กดไลค์กดติดตามกันรัวๆ จนทำให้หนึ่งในสมาชิกมีผู้ติดตามถึง หนึ่ง ล้านคนภายใน สี่สิบสาม นาที นั้นก็คือ วี บี ที เอส ซึ่งเหตุการณ์การติดตามจากแฟนคลับของ วี บี ที เอส ครั้งนี้ ทำให้ถูกบันทึกลงใน กินเนสส์บุ๊ก Guinness World Records เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับในหัวข้อสถิติยอด Follow ไอ จี ครบ หนึ่ง ล้านผู้ติดตามเร็วที่สุดในโลก เท่านั้นยังไม่พอซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นาน ความฮอตหนุ่ม วี บี ที เอส ก็ยังได้อันดับหนึ่ง Top Face of the Year สองพันยี่สิบสอง มาครอง